สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันนำป้าแรงเนาะค่ะเนาะ สาวหนิงได้ยินว่าป้าแรงเพิ่นฝันดีค่ะคืนเพิ่นไปกรีดยางเนาะค่ะเนาะมาประมาณ มื้อคืนนี่ค่ะมื้อวานนี่ค่ะ คืนว่านค่ะ เพิ่นไปกรีดยาง ไปกรีดยางแล้วเพิ่นก็นอนอยู่ในป่ายางอะค่ะ เพราะว่ามันมีกระท่อมเนาะค่ะเนาะมีเถียงหน่อย เพิ่นนอนแล้วเพิ่นฝันค่ะ ปกติเพิ่นก็บ่นอนดอกค่ะ แต่ว่ามื้อนั้น จังไดบ่ฮู้เมื่อย เพิ่นฝันค่ะ ฝันว่า มีผีพระเนาะค่ะเนาะ ผีพระ แล้วก็ เป็นผู้หญิงเนาะค่ะเนาะเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นเด็กน้อย มาบอกเลขเพิ่นค่ะ มาบอกเลขเพิ่นบอกเลขสามตัวกับสองตัว เลขตัวนั้น สิเป็นตัวใด เฮากับไปฟังความฝันของเพิ่น พร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะเนาะตอนนี้เพิ่นก็ได้นั่งถ่ายอยู่เฮือนเพิ่นแล้วค่ะ สาวหนิงก็มาหอนเฮือนหาซ่านเพิ่นเพิ่นก็นั่งถ่ายอยู่เฮือนเพิ่น เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เฮาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของเพิ่นพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าแรงสวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ได้ยินข่าวว่าป้าแรงนี่ฝันดีเมื่อคืนนี่ ก็เลยมาติดตามตัวเลขความฝันนำป้าแรงเนาะค่ะเนาะป้าแรงฝันว่าจังไดก็เว้าสู่ท่านผู้ชมเฮาฟังเลยค่ะ
กับฝันเมื่อคืนอันคืนนี่ฝันนั่นได้ไปกรีดยางกับเมื่อยได้อันก็เลยไปนอนพัก
ค่ะ
อืม
นอนบางกับฝันเห็นอันครู่บาเพิ่นมาเพิ่นว่าอันมาหยังด่าเพิ่นว่าก็ได้ว่า
ค่ะ
โอ้ยก็มาขอสู่ขอลาบนี่ได้อยากร่ำอยากรวยว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
เพิ่นมาจากคนค่ะจักองค์
มาจากองค์คะ
มา มามา
เพิ่นมาจากลูกอืมเพิ่น
มารูปหนึ่ง
อ๋อ
กับ
มาจากลูก
มารูปหนึ่ง
กับแม่ออกผู้หนึ่งกับเด็กหน่อยผู้หนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
อืม เพิ่นว่าจังใดบัดที่นี่
เพิ่นก็ว่าอัน
เพิ่นมา
เพิ่นก็ว่าอันมามาเฮ็ดหยังล่ะโอ้ยก็มาขอโศกขอลาภนี่ด้าอยากอัน อัน อยากอยากรวยว่าสิให้อยู่ว่าล่ะในความฝันว่าสิให้อยู่เพิ่นว่า
อืม
อ๋อ คุณป้านี่ถามเพิ่นแม่นบ่คะ
แม่น
อืม ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าให้ไป จุดธูปอันสามรอบเพิ่นว่า สิให้โชคให้ลาภเพิ่นว่า
อ๋อ ค่ะ
อืม แนวปลาแดงเพิ่นก็เฮ็ดเบียกเมื่อยเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากรวยเพิ่นนอนคิดไปเพิ่นก็เลยฝันเพิ่นว่า
เฮ็ด ลำบากหลาย ลำบากหลายก็เลยอันคิดไป
ลำบาก
ค่ะ จังไดบัดนี้คะป้าแรง
เพิ่นบอกว่าจังใดล่ะพระเพิ่นให้โชคให้ลาภปลาแดงบ่
จุดธูปธูปแล้วเป็นไปจังไหนเนาะบัดเนาะ
เพิ่น เพิ่นก็ว่าสิให้โชคให้ลาภใหญ่อยู่
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
อันตัวเลขนี่เพิ่นให้เพิ่นให้เบิ่งนำธูปบ่ครับหรือว่าเพิ่นบอกเป็นโตมาเลย
เพิ่นก็ว่าให้เบิ่งนั่นอันถูกนะว่าแม่นแปดสามน่ะ
อืม จุดธูปแล้วเลขเลขมันออกนำธูปแม่นบ่ครับ
อ๋อ
แม่น
แปดสามโต๊ดจึงคืงเลยบ่ครับนี่
แม่น
อืมมีสองมีมีตัวเดียวบ่ครับ
แต่ว่าเห็นสองตัว
มี
แปดสาม
บ่คะ
มีตัวเดียวว่ามีสองตัวนี่ล่ะแปด
แปดสาม
อ๋อ
สาม
เนาะแปดสาม
เห็นสองตัว
เห็นสองตัวถ้าถ้าแม่นก็เอาเอาเอาหนึ่งแปดสามก็ได้
อืมเพราะว่า
หนึ่งแปดสามหนึ่งหนึ่งนี่มาแต่ไสครับหนึ่งนี่
เด็กหน่อย
อืมเด็กหน่อย
อ๋อ
เด็กหน่อยผู้หนึ่ง
เป็นหนึ่ง
อ๋อ เด็กน้อยผู้หนึ่งพระนี่ก็ตีเป็นแปด
เล็กหน่อยผู้หนึ่ง
พระผู้หนึ่งบาดนี้
ได้เนาะค่ะเนาะ
พระ
ก็จุดธูปสามดอก
มา อืมแล้วก็มาสามคนเนาะค่ะเนาะถ้าถ้า
อืม
แม่น
เว้าเป็นคนนี่ก็คือสามคน
สาม
แม่น
ก็ตีเป็นหนึ่งแปดสามได้เนาะค่ะ
แม่น
ถ้าสิเรียนสามตัวเนาะค่ะเนาะ
จ้า
เอาปลาแรงมากตัวไหนเนาะ
ไม่ประแดงกับมักหนึ่งหนึ่งแปดสามแล้ว
อ๋อท่านผู้ชม
อืมหนึ่งแปดสามถ้าสองตัวล่ะคะป้าแรง
ป่าแรงเพิ่นมักหนึ่งแปดสามเด้อค่ะ
แปดสาม
แปดสามแม่นบ่คะ
แม่น
สองตัวเพิ่นยินแปดสาม
ค่ะ ถ้าสามตัวหนึ่งแปดสามเด้อค่ะเด้อถ้าสองตัวก็แปดสามค่ะ
แม่น
ผู้ผู้เจ้าของฝันเพิ่นมักเนาะค่ะเนาะ
อัน
สิมักหนึ่งแปดสามนี่ล่ะ
แล้วแต่ ท่านผู้ชมสิพิจารณาเบิ่งแปลใหม่เนาะแปลความฝันเพิ่นผู้
แม่น
เพิ่น
ฝันนั่นเพิ่นแปลได้จังซี่เด้อค่ะ
เพิ่นมานี่เพิ่นเพิ่นบ่ได้เว้าเพิ่นบ่ได้บอกเป็นตัวเลขอิหยังเลยบ่ครับ
บ่เพิ่นเพียงอันอันนั้นเพิ่นบอกว่าแต่ว่าสิให้อยู่ความรวยเนี่ยเพิ่นก็ว่าพระกับแปดเป็น
ครับ ครับ
แปดบันก็เด็กน้อยก็หนึ่งจุดธูปก็สาม
อืมพระ พระกับแปด
อืมพระกับแปด
อืมค่ะ
พระกับแปดจุดธูป
เล็กหน่อยกับหนึ่ง
เล็กน้อยกันหนึ่งจุด
จุดธูป
ค่ะ
ถูกกับสาม
สามดอก
แม่น
ค่ะ
เล็กน้อยกับหนึ่งก็เลยแปลเป็นแปดสามหนึ่ง
แปด
แปด
เพิ่นบอก
สาม
หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งแปดสามก็ได้
เลยเนาะว่า จุดสามดอกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
กัดให้ท่านผู้ชมเอาไปลองตีลองแปลเบิ่งเนาะครับเนาะให้ซอยกัน
ซอยกันแปร
ลองแปลเบิ่งว่าท่านผู้ชมสิแปลว่าจังใดเนาะครับเนาะ
ซอยกันแปรเบิ่งเด้อท่านผู้ชมว่าสิแปลว่าจังได
แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาสามตัวหนึ่งแปดสามนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมไปลองไปลองตัดเหรียญเบิ่งเพื่อมีโชคใหญ่กับไปปลาแรงเนาะครับเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นไปกรีดยางเพิ่นว่ากรีดยางแล้วเมื่อยเมื่อยก็เลยมามานอนพักก็ก็ก็ได้ฝันเนาะครับเนาะได้ฝันเห็นผู้เฒ่าผู้เฒ่าจักคนก่อนป้า
พระบอก
พระพระ
พระบ่
ค่ะ
ฝันเห็น
พระ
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 ค่ะกับ
พระ
ป้าแรง
พระกับเด็กน้อยแม่นบ่
ค่ะกับหยังเนาะค่ะ
พระกับเด็กน้อย
ป้าแรงเพิ่นฝันเห็นพระกับเด็กน้อยก็
อืม พระกับเด็กน้อย
พระกับเด็กน้อย
กับเพิ่นก็เลยจุดธูป
ครับครับ
เพิ่นก็บอกให้ว่าจุดธูปสามดอกเพิ่นว่า
อืม
ครับครับ
ค่ะ
พระเด็กน้อยแล้วก็ผู้หญิงผู้หนึ่งแม่นบ่คะ
แม่นเพิ่นก็ว่าให้จุดธูปสามดอก
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
จุดธูปสามดอกให้ขอแม่นบ่คะเพิ่นว่า
บ่เพิ่นก็ว่าสิให้โชคให้ลาภอยู่เพิ่นว่า
โอ้บ่ได้
ค่ะ
อืมค่ะ
ขอเพียงแต่ว่าให้จุด
บ่ได้ขอเพิ่นว่าเพิ่นว่าสิให้อยู่เพิ่นว่า
อ
ตัวเลขก็ออกืมาน้ำถูกน้ำเทียนเลยบ่ค่ะ
ม
แม่น
ค่ะ
เดี๋ยวตัวเลขก็ออกมานำธูปเนาะค่ะเนาะแปดสาม
ครับผมก็
ค่ะก็ก็ย้ำตัวเลขอีกเนี่ยค่ะป้าแรง
หนึ่งแปดสาม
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 ค่ะก็มีเท่านี้บ่ค่ะความฝัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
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 ครับผมกะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะป้าแรงขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณป้าแรงครับที่มาแชร์ความฝันให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้ฟังกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝัน ของคุณป้าแรงเนาะค่ะเนาะ หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสาม แปดสาม แปดสาม งวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ สำหรับคลิปนี้ สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโศกมีลาภ เฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวย สุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ